อันนี้คือตัวล็อกกระดาษนะ อันนี้ก็
ความกว้างเท่าไหร่ฮะ
ประมาณยี่สิบ เอ สี่ อ่ะยี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ๋อนี่ เอ สี่ เลยอ๋อ
ใช่
เอ สี่ ก็คือมันจะคัดมันคัดให้เลยหรือเปล่า เวลาปริ้นเสร็จ
ตัวนี้ปริ้นอย่างเดียว
ปริ้นอย่างเดียวแล้วเราตัดเอง
อ่าถ้าพี่พี่ซื้อเครื่องในคลาสมาด้วยมันก็ต้องใช้ร่วมกัน งานพี่เป็นยังไง
ก็ปริ้นสติ๊กเกอร์แล้วตัดไปแปะ
เป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็น
สี่เหลี่ยม
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมถ้าพี่สะดวกตัดเองก็ตัดเองได้
อ๋อได้ได้ได้อ่ะ โอเคทำไงฮะได้แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์มี driver มีอะไรให้นะ
ใช่ มีค่ะ
อ่าโอเคใส่ตรงไหนครับ
อันนี้ก็ใส่ม้วนวางชิดด้านขวาฝั่ง
ม้วนนี้ม้วนนี้เท่ากับกระดาษ เอ สี่ เท่าไหร่กี่อัน
ตัวนี้ยาวอ่าห้าสิบห้าสิบเมตร
อ่าห้าสิบเมตรอ่าโอเคได้สติ๊กเกอร์ดีไหมมันติดเอ่อกล่องอะไรได้นะ
ใช่ค่ะติดได้
อ่าโอเคอ่ะลงเอาลงอ่ะ
อ่า แล้วก็วางชิดด้านนี้ค่ะ ฝั่งนี้
เอาชิดด้านนี้
ด้านขวามือ แล้วก็เอาตัวนี้ค่ะล็อก
เอามา
ก็คืออย่าไป ชิดกับสติกเกอร์เกินนะ เดี๋ยวมันจะหมุนไม่ได้
อ๋อก็คือคลายแล้วก็ล็อกอ่าโอเคอ่ะเสร็จแล้วโอเคทำไง
ใช่ แล้วก็เวลาใช้งานพี่จะต้องคลายสติกเกอร์ให้มัน
อ่า
เพราะว่าตรงนี้ม้วนมันหนักใช่
ให้มันหลวมๆอ่าโอเคเดี๋ยวมันจะดึงไม่ได้
ม้วนมันใหญ่อยู่ ใช่ มันดึงไม่ได้เครื่องมันเล็ก
ต้องคลาย แล้วเราก็ต้องคลายตลอดเลย
ใช่ ถ้าม้วนมันใหญ่อะมันต้องคลายอยู่
อืมโอเคแต่ถ้าม้วนเล็กไม่ต้องคลายอ่าโอเค
คลายทิ้งไว้ก่อน ใช่
อ่ะเสียบเลย
เสร็จแล้วมันจะมีตัว หัวกระดาษ
ซอฟต์แวร์ หัวกระดาษ
แบบนี้ จะเป็นตัวนำนำกระดาษเข้าไปข้างใน
อ๋อตัวนี้แถมให้ด้วย
ใช่ ก็ไปติดกาว แปะกาวที่มันจะมีตัวนี้ค่ะ เส้นปะ
เป็นแปะ
ก็ติดกาวแค่เส้นปะ จะใช้กาวสองหน้าก็ได้ ติดแถบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าลองดูซิแปะไง
แล้วก็
แล้วก็แปะอย่างนี้
ติดกระดาษ ตัดหัวกระดาษให้ตรงก่อนนะคะ แล้วก็ติดที่ไม่เกินให้ติดที่ ขีดเส้นปะตรงเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค ใช้กาวสองหน้านะ
ใช่ หรือว่าเรามีกาวอันนี้ไว้ให้ กาว มันเป็นกาวทาตู้ตีน กาวรีมูฟลอกออกแล้วก็ติดได้
อันนี้ให้ให้ให้มากี่ชิ้น สามสี่ชิ้น
ตอนนี้ประมาณสองชิ้น
อ่าโอเคอ่ะโอเคใส่เลยครับ
ให้ไป ถ้าพี่ไม่ใช้อันเนี้ยพี่จะตัดตรงเนี้ยไปเลยก็ได้
อ๋อโอเคได้ได้ได้
ไม่ต้องติดเนี่ย แต่ว่าก่อนที่จะใช้งานของวันนั้นนะคะ
ครับ
จะต้องนำกระดาษตัวนี้เข้าไป เริ่มต้นก่อน แต่ว่าระหว่างการใช้งานระหว่างวันอะก็คือเอากระดาษคาเครื่องไว้อย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะสั่งพิมพ์ได้ตลอด
ได้ อ๋อโอเค
แล้ว
ก็คือถ้าปิดเครื่องเปิดใหม่ก็ต้องนำกระดาษใหม่ใช่ไหม
อืม
ใช่ ใช่ อีกวันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันต้องสั่งงานเข้ามาก่อนนะ ค่อยทำ แต่อันนี้ดูวิธีใส่กระดาษก่อนนะ ตอนนี้มันอยู่ที่โหมดปริ้นอยู่นะ เราให้เลื่อนมาที่จ็อบ แล้วมันจะกด
อืม
กดเข้ากดออกได้ เข้าก็คือมันจะดูดเข้ามาเข้าหาตัวเรานะ
อืม
ให้เราเสียบกระดาษเข้าไป
โอเค
ลงไปให้สุดเลย แล้วก็กดออก อ่ะ พี่จะเห็นตรงนี้ข้างใน
อ่า
มันจะโผล่ออกมาประมาณห้ามิลพอ
ว่า ไม่มีพอ
พี่ถึงมองเห็นไหมต้องเปิดแฟลชเนี่ย ข้างในตรงนี้
อ๋อ
อืม
ตรงปลายกระดาษอ่ะมันจะมี
อ๋อ
เนี่ย เนี่ย ขีดตรงนี้บอก เอาโผล่มาแค่เนี้ย เนี่ยค่ะ เส้นปะตรงเนี้ย
อืม
ก็โผล่เลยเหล็กออกมาแค่นั้น แล้วก็เราค่อยพิมพ์
อืม
แต่ว่าต้องสั่งงานเข้ามาก่อนเท่านั้น เอาไปที่ถ้าเราจะไป
สั่งจาก
จะสั่งพิมพ์แล้วก็ใช่
โน้ตบุ๊ก
กดไปปริ้นเหมือนเดิมนะ
อืม
อันนี้คือสภาพพร้อมพิมพ์คือไฟเขียวนิ่ง แล้วก็มาที่เครื่องปริ้น
อืม
อ่านี้พี่ต้องเข้าใจ driver ก่อนนะ driver มันจะมีตัวเครื่องมันจริงๆคือ L Epson L หนึ่งสองศูนย์
อืม
แล้วก็จะมี driver พ่วงอีกตัวหนึ่ง คือ L หนึ่งสองศูนย์มันพิมพ์ได้แต่พิมพ์ไม่สวย จะมีอีกตัวหนึ่งคือ Epson L สามหนึ่งศูนย์ ในนี้ค่ะ
L สามหนึ่งศูนย์เหรอ
ใช่ แต่เครื่องมันจริงๆคือ L หนึ่งสองศูนย์นะ driver ตัวนี้
L สามหนึ่งศูนย์
อ่า L สามหนึ่งศูนย์ อีกตัวหนึ่ง อันนี้เอาไว้เพื่อตั้งค่า driver ให้มันมีการตั้งค่าที่เยอะมากขึ้นอ่ะ มีพิมพ์ละเอียดมากขึ้น
อ๋อโอเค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 
อันเนี้ยเดี๋ยวตอนเราลงโปรแกรมเราจะตั้งให้หมดเลย แค่รู้ว่ามันจะมี driver สองตัว ตัวจริงคือ L หนึ่งสองศูนย์
อืม
ตัว driver หลอกอ่ะ คือ L สามหนึ่งศูนย์
ที่เอาโน้ตบุ๊กมาไหมไม่ได้เอามาด้วยดิอืมเดี๋ยวไปเดี๋ยวต้องไป install ที่โน่นอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรีโมทเข้าไปทำให้ก็ได้
เอารีโมทนะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์น้องไว้ด้วยเนาะ
ก็จะมีไลน์มีไลน์ support อยู่
อืม
แล้วก็อ่ามันจะมีตัว convert file นะคะ drive C อันเนี้ยเดี๋ยวก็จะติดตั้งไว้ให้ คือมันจะมีไฟล์ใน drive C folder เอ็ม ที เอ็กซ์ สอง folder data แล้วก็จะมีชื่อไฟล์ เอ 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 ดอท พี เอ็น จี อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำให้ไฟล์เนี้ยเป็นไฟล์ บี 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 อีกตัวหนึ่ง คือไฟล์ที่เราเอาใช้พิมพ์จริง เดี๋ยวอันนี้เริ่มตั้งแต่แรกเลยเนาะ สมมติว่าอันนี้งานพี่ไม่มีเครื่องตัดถูกไหม
ไม่มี
ไม่มี ก็คือทำไฟล์จาก เอ ไอ ก็ได้ ได้ใช่ไหม เอ ไอ
ได้
ถ้าเครื่องตัดมันก็จะมี mark มีอะไรเข้ามา
อืม
คือถ้าสั่งพิมพ์ตรงๆอ่ะ โดยไม่ convert ไฟล์อะไรอ่ะ มันจะพิมพ์แล้ว feed ทิ้ง เพราะเครื่องปริ้นปกติมันจะพิมพ์แค่ เอ สี่ ถูกไหม มันพิมพ์เสร็จปุ๊บมันจะ
อืมมันจะพิมพ์สีทิ้ง
feed ทิ้ง ใช่ ถ้าเกิดมันไม่ได้ convert ไฟล์ ไม่ได้ทำไฟล์แปลงไฟล์อ่ะ มันจะ feed ทิ้งมาเป็นเมตรเลย
อืมเพราะฉะนั้นต้องแปลงไฟล์ก่อน
ใช่ เนี่ยเปิดไม่ขึ้น
อืม แปลงไฟล์เป็นอะไรนะ
เดี๋ยวนะคะ ตั้งหน้ากระดาษเป็นยี่เป็น เอ สี่ เนาะ สมมติว่าตั้งเป็น เอ สี่ จริงๆความยาวไม่จำกัดนะ พี่จะยาวเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อความยาวเท่าไหร่
แต่หน้ากว้างอะแค่ เอ สี่
อ๋อหน้ากว้าง เอ สี่ ความยาวไม่จำกัด
ยี่สิบเอ็ด ใช่ จริงๆยาวแค่ เอ สี่ ก็ได้ แล้วก็สั่งปริ้นหลายๆใบอะมันก็ต่อเนื่อง
แล้วอันนี้ใช้หมึกอะไรเนี่ยหมึก
เป็นหมึก เอ่อ กันน้ำเฉย
อืมหมึกกันน้ำใช้รุ่นไหนก็ได้เนาะ
ๆใช่ สมมติว่ามีไฟล์มาวาง
แล้วไอ้สติ๊กเกอร์นั้นม้วนเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่ต้องทำสายคล้ายเลย ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
เออ มันก็ สมมติมีคนสมมติ โอเคแค่นี้นะ แล้วก็
อืม
จะเซฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะ นี่ก็ไปปริ้น ปริ้นออกเครื่อง Epson แอล สามหนึ่งศูนย์ ก่อน ที่เราตั้งค่า driver ไว้ นี่นะ แอล สามหนึ่งศูนย์ ไม่ใช่ แอล หนึ่งสองศูนย์ นะ แล้วก็ set up หน้ากระดาษ ไซส์กระดาษให้ตรง
กระดาษคือยังไง
S set up หน้ากว้างให้ตรง อันนี้เป็น เอ สี่ ตรงอยู่แล้วก็ถูกต้อง ก็โอเค สมมุติว่าพี่อ่ะ ปริ้นหน้ากว้าง เอ สี่ แต่ปริ้นยาว สี่สิบ เซนอย่างเงี้ย พี่ก็ต้องมา preference แล้วก็กำหนดขนาดความยาวของตัวเอง จะออกไป สี่สิบ เซนอย่างเงี้ย อืม
อ๋อโอเคตรงนี้เนาะ
แต่อันเนี้ยเราใช้ เอ สี่ ก็ความยาว ยี่สิบเก้า ถูกแล้วก็ ก็โอเค แค่นั้น เนี่ยก็คือปริ้นออก แอล สามหนึ่งศูนย์ แล้วกดปริ้น เสร็จแล้วก็กดปริ้นอีกทีนึง แอล สามหนึ่งศูนย์ ไม่มีเครื่องปรินเตอร์ออกใช่ไหม เราจะให้จัดเก็บเป็นไฟล์ แล้วก็เราจะได้ให้มันจะบอกว่าให้เราเซฟ เราก็ไปเลือกเซฟไว้ที่ไดรฟ์ C mini label เจ็ด แล้วก็ data แล้วก็มาแทนไฟล์ เอ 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 ตัวเนี้ย
ต้องต้องแทนไฟล์นี้เท่านั้น
แทนไปเลย
เปลี่ยนชื่ออื่นไม่ได้
ใช่ แล้วก็เซฟ กด yes ทับไปเลย
แล้วก็เอา เอ เอ นี่ปริ้น
ไป gen เอาไป gen เป็น B แล้วตัว B อ่ะ พี่จะไปแก้ชื่อไฟล์อะไรก็ได้ อืม แต่ว่าตอนที่ก่อน คือตอน gen อ่ะ มันเรียกแค่ได้แค่ตัว A อย่างเดียว ไฟล์ A อย่างเดียว
อืม
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้อยู่นี้แล้วคือเวลา นี่นะ
อือฮึ
สิบห้าคือวันนี้เนาะ แล้วก็มา gen ก็คือกด convert พี อาร์ เอ็น ตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็กดโอเคไปเรื่อยๆเลย แล้วก็มารอดูตรงนี้ ก็จะได้ตัว B มา
อือฮึ
ไฟล์ B ตัวนี้พี่จะคัด copy ออกไปหรือว่าแก้ชื่ออะไรก็ได้เลยนะ เอาไปไว้ที่อื่นก็ได้ จะได้ไม่ต้องแบบสับสน นี่นี่แหละ เสร็จแล้วเวลาปริ้นจริง มันจะมีโปรแกรมปริ้นตัวหนึ่งคือ Smart Print ตัวนี้
อือฮึ
ก็เปิดเข้ามาแล้วก็มาเลือกไฟล์ แล้วเมื่อกี้ย้ายมา Desktop ก็เลือกไฟล์ B นี้จะแก้ชื่อก็ได้นะ แล้วก็เลือกออกเครื่อง L หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้
อือฮึ
แต่ว่าอันนี้ copy อะไร copy สอง
แอล หนึ่งสองศูนย์
ใช่ อันนี้คือเครื่อง แอล หนึ่งศูนย์ มาออกตอนเนี้ย ตอนที่โปรแกรม Smart Print อะค่อยปริ้นออกตอนนั้น
ก็คือทำไฟล์เสร็จแล้วจะปริ้นละ
ใช่ ใช่ ส่วนไอ้ไฟเนี้ย พี่จะเอากี่แผ่นพี่มาเบิ้ลตรงนี้ได้เลย
อือฮึ
แล้วมันก็จะปริ้นต่อเนื่องออกมาเลยนะ สมมติอันนี้เอาสองแผ่นนะ ก็สั่งพิมพ์ แล้วก็รองานเข้าเครื่อง งานเข้าเครื่องคือมีไฟส้มขึ้นที่ปุ่ม
อ๋อ ต้องสั่งปริ้นก่อนแล้ว
ใช่ สั่งพิมพ์ก่อน
แล้วไฟส้มมาตรงไหนนะ
มาที่ปุ่มกระดาษตรงนี้
อ๋อ มาตรงนี้ โอเค นั่นหมายความว่ามาละ
นี่งานมาแล้ว คือไฟส้มจะค้าง ไฟเขียวจะกระพริบ
อืม
เสร็จแล้วก็จะมาจ็อกกระดาษเข้า ก็ถ้าเกิดพี่คากระดาษไว้มันก็จะฟีดฟีดทิ้งนะ มันเหมือนแบบเรียกอ่านกระดาษ
อืมอืม
ก็คือต้องสั่งก่อน
ต้องต้องต้องสั่งมาก่อน
ใช่
อ๋อ
ก็มาเลื่อนมาที่จ็อกนะ แล้วก็ใส่กระดาษยัดลงไปให้สุดเลย แล้วก็กดเอาออกมาเนี่ยประมาณสักแค่นี้
อือฮึ
แล้วก็เลื่อนกลับไปปริ้น เพื่อจะมากดปริ้นที่ปุ่มตัวนี้
มันก็จะปริ้นให้เลย
ใช่
เมื่อกี้ไม่เป็นไรนาทีเอาชัดๆเลย
อืม
แต่เราถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ไง โอเค ก็ปริ้นเลย
ใช่ อันนี้ก็จะปริ้นได้ยาวละ เวลาพิมพ์เสร็จพี่ก็ตัดช่วงหน้าออก เสร็จแล้วก็อย่าปิดเครื่องของวันนั้นอ่ะ พี่ก็จะสั่งงานกี่งาน เหลืองานงานอื่นก็ได้
อืม
แต่อย่าปิดเครื่อง ปิดเครื่องก็จะฟีดทิ้งหมดเลย
อืม โอเค ห้ามปิดเครื่อง
ใช่
แล้วถ้าเสร็จงานแล้วทำไงอะ
ต้องเอาออกก่อนค่อยปิดเครื่องไม่งั้นจะฟีดทิ้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค